สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ สำหรับผู้อาวุโสผู้สูงวัย อย่างเช่นพวกเราท่านที่ได้ฟังเสียงศิษยาภิบาล พี่น้องครับเรา ไม่ว่าจะมีอายุวัยไหนก็ตาม เราจะต้องมีทัศนคติในเรื่องของการวิ่งแข่งเพื่อให้ได้ชัยชนะให้ได้ วิ่งแข่งเพื่อให้ได้ชัยชนะให้ได้ หลายคนนะครับอาจจะรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าวิ่งแข่งมาตลอดชีวิต แต่พี่น้องครับเราจะไม่หยุดวิ่งเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าได้ให้ความมั่นใจกับเราครับ1โครินธ์บทที่9ข้อ24ถึง25 1โครินธ์บทที่9ข้อ24ถึง25โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ ท่านไม่รู้หรือว่าคนเหล่านั้นที่วิ่งแข่งกันก็วิ่งด้วยกันทุกคน แต่คนที่ได้รับรางวัลมีคนเดียว เหตุฉะนั้นจงวิ่งเพื่อชิงรางวัลให้ได้ ฝ่ายนักกีฬาทุกคนก็เคร่งครัดในระเบียบ เขาก็ทำอย่างนั้นเพื่อจะได้มงกุฎใบไม้ซึ่งร่วงโรยได้ แต่เรากระทำเพื่อจะได้มงกุฎที่ไม่มีวันร่วงโรยเลย โปรดฟังอีกครั้งนะครับ ท่านไม่รู้หรือว่า คนเหล่านั้นที่วิ่งแข่งกันก็วิ่งด้วยกันทุกคน แต่คนที่ได้รับรางวัลมีคนเดียว เหตุฉะนั้นจงวิ่งเพื่อชิงรางวัลให้ได้ ฝ่ายนักกีฬาทุกคนก็เคร่งครัดในระเบียบ เขากระทำอย่างนั้นเพื่อจะได้มงกุฎใบไม้ซึ่งร่วงโรยได้ แต่เรากระทำเพื่อจะได้มงกุฎที่ไม่มีวันร่วงโรยเลย เราจะวิ่งแข่งยังไงครับ แล้ววิ่งแข่งยังไงถึงจะได้ชัยชนะ แน่นอนครับมารซาตานซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของเรา มันไม่ต้องการให้เราวิ่งชนะเพราะว่ามันรู้ว่าถ้าเราชนะเมื่อไหร่เราก็จะได้กลายเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงโลก เราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงนำพาให้มีผลกระทบ ให้ชีวิตของเรามีผลกระทบกับคนอีกมากมาย ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปถ้าเราวิ่งแข่งชนะ และเมื่อเราจะทำให้ชีวิตของคนอื่นเปลี่ยนแปลง และแน่นอนครับ โลกก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีซึ่งมารซาตานมันไม่ชอบอยู่แล้ว มารซาตานนั้นมันมีหน้าที่ลักขโมยฆ่าและทำลาย ชีวิตของเราเมื่อกระทบกับชีวิตของใครบางคน มันก็จะส่งต่อการพัฒนาศักยภาพของพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้โสครับ ชีวิตของท่าน เราจะต้อง พัฒนาต่อไป และเมื่อพัฒนาต่อไปก็จะ ส่งผลกระทบกับชีวิตของคนอื่นๆรุ่นหลังๆต่อๆไปและอย่างนี้ไปเรื่อยๆในพระวจนะของพระเจ้า1โครินธ์บทที่9ข้อ24 25ที่เราได้อ่านไปแล้วนะครับ เราเห็นว่าอัครทูตเปาโลได้พูดถึง2สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการวิ่งแข่งที่จะทำให้เรารู้สึกไม่สะดวกสบายเท่าไหร่ ในฐานะที่เราเป็นผู้อาวุโสนะครับ สิ่งแรกเปาโลบอกว่า คนที่วิ่งแข่ง ชนะนั้นต้องเคร่งครัดในระเบียบวินัย แท้จริงแล้ว ผู้ที่มีอายุยาวนานมีอายุยืนเป็นผู้สูงวัยเป็นผู้อาวุโสนั้น แน่นอนครับชีวิตก็ต้องผ่านระเบียบวินัยมาไม่มากก็น้อย แต่เมื่อยามเกษียณหรือยามที่เรารู้สึกว่าร่างกายเสื่อมโทรมลง วินัยก็คงจะต้องไม่ย่อหย่อน วินัยเราคงยังต้องเหมือนเดิมครับ และเผลอๆอาจจะต้องมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะอะไรครับเพราะว่า แรกเริ่มเดิมทีนั้นเรามีวินัยเพื่อความก้าวหน้าของชีวิตในอาชีพการงาน แต่ เมื่อเรามี วัยที่มากขึ้นเราต้องมีวินัยเพื่อเราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ต่อไป นั่นหมายความว่าเราจะต้องไม่ สามารถหรือไม่ปล่อยตัวทำอะไรตามใจต้องการได้ เราจะต้องเคร่งครัดในระเบียบวินัย ที่จะมีต่อผลต่อสุขภาพและมีผลต่อจิตวิญญาณของเรา อย่างที่สองครับท่านอัครทูตเปาโลกำลังบอกว่าเราต้องจำกัดตัวเองในการทำ บางสิ่งบางอย่าง เพราะอะไรครับเพราะว่าในการจำกัดตัวเอง ในการทำบางสิ่งบางอย่างนั้นหมายความว่าเราจะต้องมีชีวิตที่สมดุลครับ และจะไม่มีด้านใดเลยในชีวิตของเราที่ปราศจากการควบคุม ใครบางคนในเรานะครับอาจจะมีชีวิตที่สมดุลซึ่งหมายถึง การเข้านอนในเวลาที่เหมาะสมในแต่ละวัน เพื่อวันรุ่งขึ้นที่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราจะไม่เหนื่อยเราจะมีความรู้สึกกระปรี้กระเปร่า หรือก็หมายถึงการทำความสะอาดบ้าน แม้ว่าเรารู้สึกว่าจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ สิ่งที่ปฏิบัติกันง่ายๆนะครับ เหล่านี้ครับ จะบ่งบอกว่าเรามีวิธีการควบคุมตัวเองเราจะมีระเบียบวินัยมากน้อยเพียงใด ในพระวรากายของพระเยซูทุกวันนี้นะครับก็มีหลายคนที่พยายามขับไล่มารซาตานโดยที่ตัวเองไม่ยอมใช้สิทธิอำนาจเหนือซิงค์น้ำที่เต็มไปด้วยจานสกปรก ไม่ยอมใช้สิทธิอำนาจในการที่เราจะสามารถควบคุมการทำงานบ้าน เล็กๆน้อยๆหรือ แม้แต่กระทั่งการรับใช้พระเจ้าเล็กๆน้อยๆพี่น้องครับการทำงานบ้านต้องการระเบียบวินัย การทำงานบ้านต้องการการควบคุมตัวเอง การ รับใช้พระเจ้าเล็กๆน้อยๆที่คริสตจักร ฉันใดฉันนั้นก็ต้องการ การควบคุมตัวเอง ต้องการการมีระเบียบวินัยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นพี่น้องครับ ผู้ที่ จะเป็นผู้อาวุโสที่ดี จะต้องดูแลชีวิตของตัวให้ดี ดูแลบ้านปกครองบ้านเรือนของตนได้ดี และสามารถจัดการกับบ้านชีวิตของคนอื่นได้ นะครับคือสิ่งที่เราเองนั้นจะต้องตระหนักไว้ตลอดเวลาว่าหากเรายังไร้ระเบียบอยู่อย่าไปหวังว่าเราจะไปจัดระเบียบให้คนอื่นเลยครับ พี่น้องครับเราก็ต้องกำหนดตัวเองว่าเราจะเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โดยเริ่มต้นที่บ้านของเราก่อนครับ โดยเริ่มต้นที่ชีวิตของเราก่อนครับ โดยความช่วยเหลือของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์กับการทำงานหนักและมีความมุ่งมั่นของผู้อาวุโสก็จะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนานิสัย บางครั้งอาจจะเป็นนิสัยเดิมๆที่ไม่ดีที่เคยทำร้ายเราเคยขัดขวางเรา แต่เมื่อเราก่อร่างสร้างนิสัยใหม่ที่เข้มแข็งนะครับ นิสัยใหม่นี่นะครับมันจะทำให้ระเบียบวินัยในชีวิตของเรานั้นชัดเจนรัดกุมมากยิ่งขึ้น และจะช่วยให้เราก้าวหน้าต่อไป เราจะไม่จมปลักอยู่กับการเสื่อมของร่างกายการเสื่อมของจิตใจ การถดถอยของทุกอย่างในชีวิตของพวกเรา แน่นอนครับ เราจะต้องพัฒนาศักยภาพซึ่งเป็นขุมทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้ ยิ่งในวัย 60 อัพนะครับพี่น้องครับหากเรายังมีกำลังอยู่หากเรายังมีกำลังทางสมองอยู่หากเรายังมีความคิดอยู่ พี่น้องครับเราเองนั้นจะต้อง เอาเหมืองทองคำ ที่ซ่อนอยู่ภายในเรานั้นออกมาใช้ เราทุกคนซึ่งเป็นผู้อาวุโส เป็นผู้นำครับ เราจะต้องรู้ว่าเราจะ มีอะไรที่เราสามารถนำได้ เหมืองทองคำที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเรา ต้องขุดมันให้เจอ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะครับผมจะเล่าอุปมาอยู่เรื่องหนึ่งเพื่อเป็น กำลังใจให้กับพี่น้อง มีชายหนุ่มคนหนึ่งครับค้นพบสายแร่ทองคำในภูเขาลูกหนึ่ง เขาพยายามจะขุดเอาแร่ออกมาเองแต่ก็ล้มเหลวอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าครับ จนเขาเกือบจะล้มเลิก แต่สุดท้ายครับเขาเดินเข้าไปในเมือง ขอให้ตัวแทนจากบริษัททำแร่เข้ามาช่วยสำรวจ และเมื่อบริษัททำแร่เข้ามาช่วยสำรวจ ได้ทำการสำรวจดูภูเขาและก็ดูสายแร่ทองคำ แล้วก็อยากจะซื้อมันไว้ พวกเขาเสนอเงินจำนวนมหาศาลให้กับชายหนุ่มถ้าเขายอมขาย และเมื่อชายหนุ่มคนนี้ คิดดูเรื่องนี้จึงตัดสินใจว่าแทนที่จะขายให้บริษัททำแร่ เขาน่าจะเก็บมันไว้และเรียนรู้วิธีการทำเหมืองแร่เองดีกว่า ตลอดทั้งปี เขาจึงทุ่มเทศึกษาทั้งกลางวันและกลางคืน เขาอ่านหนังสือทุกเล่มที่เกี่ยวกับการทำเหมืองแร่ทองคำเท่าที่จะหาได้ เขาอบรมในทุกวิชาที่เปิดสอน ค้นหาพูดคุยกับคนที่สามารถให้ข้อมูลแก่เขาได้ เขาไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยตลอดทั้งปี นอกจากศึกษาเรื่องการทำเหมืองแร่ทองคำ เขาละอย่างอื่นในชีวิตไว้ก่อนและทุ่มเทความตั้งใจทั้งหมดไปที่การทำเหมืองแร่ทองคำในตอนปลายปีนั้นนะครับเขากลับมาที่ภูเขาและเริ่มต้นขุดทองออกมามันเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสจริงๆในตอนแรก แต่ในที่สุดเขาก็ทำเงินได้เป็นล้านล้าน ดอลลาร์ และนี่คือบทเรียนของเรานะครับ หลายคน หรือเกือบทั้งหมดนั้นก็มักจะมองดูที่ภูเขา แล้วก็ท้อใจในการที่จะทำงานหนักเพื่อให้ได้ทองนั้น หลายหลายคนก็เลือกที่จะรับข้อเสนอของบริษัทเพื่อได้เงินแบบง่ายๆหลายหลายคนถอดใจแล้วครับ ลำบากมาทั้งชีวิต ไม่ต้องการดิ้นรนต่อสู้อะไรอีกต่อไปแล้ว ยิ่งกว่านั้นก็คือ ไม่ต้องการจะเรียนรู้อะไร ถ้ามันจะทำให้ตัวเองต้องเสียเวลาแห่งความสนุกสนานในชีวิตอยากจะได้แบบ เปิดปุ๊บติดปั๊บเดี๋ยวนี้ พี่น้องครับ หลายๆคนนะครับที่ไม่เคยได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่เคยได้ยินได้สิ่งที่ตัวเองควรจะได้ เพราะมีความคิดผิดๆเนี่ยครับ ชายหนุ่มคนนี้ที่เป็นเจ้าของเหมืองแร่ทองคำนั้นอาจจะทำอย่างนั้นได้ครับถ้าเขาเลือกที่จะทำแบบสบายๆก็คงไม่มีทางชื่นชมกับผลตอบแทนที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆพี่น้องครับเรื่องนี้มันน่าจะจุดประกายในชีวิตของพวกเรา มันจะทำให้เรามันจะช่วยเราขจัดสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางการพัฒนาศักยภาพของเราในฐานะที่เราเป็นผู้นำผู้อาวุโส เช่นเดียวกับชายหนุ่มคนนี้ครับเราต้องใช้ความพยายามครับ พยายามที่จะ มีระเบียบวินัยจัดระเบียบวินัยในชีวิต และถ้าเรายอมจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านี้เราจะพบเหมืองแร่ทองคำครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เรายังคงใช้ ทรัพยากรที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเรา ดูแลลูกหลานดูแลพี่น้องดูแลคริสตจักรของพระเจ้าครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพร ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ข้าพเจ้าหลายได้เรียนรู้ที่จะมีความภาคเพียรพยายามไม่หยุดพัฒนาศักยภาพ ขอทรงโปรดที่จะช่วยข้าพงทั้งหลาย ที่จะมีหัวใจของนักวิ่ง วิ่งเพื่อชิงรางวัล เคร่งครัดในกฎระเบียบ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาด้วย ขอทรงช่วยให้ข้าพงทั้งหลายนั้น จะเห็นเหมืองแร่ทองคำในชีวิตของข้าพหลายแต่ละคน เพื่อที่ข้าพหลายนั้นจะนำออกมาใช้ ตามการทรงนำของพระเจ้า นำออกมาใช้ตามวัตถุประสงค์แผนการที่พระเจ้าวางไว้สำหรับพวกข้าพงทั้งหลาย ขอทรงโปรดหนุนจิตชูใจเพิ่มพูนกำลังกายกำลังใจให้กับผู้นำ ผู้อาวุโสทุกท่าน อธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้ในความรักพระคุณความรอดของพระองค์ตลอดไป ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา